นี่ดกมากทุกคนดู น้องคือดกมาก เต็มเลย อันนี้ก็ใช้มือเก็บง่ายนะคะ รูดแบบนี้ขึ้นมา ปุ๊บปั๊บอุ้ยกระเด็นออกหมดเลย นี่นะคะ กินส้มทุกคนกินส้ม พี่เหมียว อ่ะ เจอละ ต้องตะโกนหาก่อน มันมีทางให้เดินนะ แต่ว่า ลัดเอาค่ะ ง่าย ทางลัด คือง่ายสุด มีเยอะไหมคะ มีพี่เหมียวมีถุงอีกอันนึงไหมคะ มีถุงอีกอันนึงไหมคะ โอ้ยอิ่ม <laughs> กินผลไม้จนอิ่ม นี่ก็จะเป็นต้นของเขาทั้งหมดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อน คือถ้าใครที่แบบว่าหาลิงงอนไอยหาใช่ลิงงอน <laughs> หาลิงงอนนะคะ ทุกคนน้องเขาจะไม่สูงเลย น้องเขาจะความยาวของต้นก็จะอยู่แค่นี้นะคะ ดู นี่คือลิงงอนนะจ๊ะ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บขาย เราก็เลยใช้มือเก็บเอานะคะ ทุกคนดู คือต้นน้องอะเท่ากับนิ้วโป้งของช่อเองความยาวของเขานะคะ ลิงงอนทั้งหมดเลยนะจ๊ะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ ลิงงอนกับบลูเบอร์ ก่อนอื่นเราต้องไปหา พี่เหมียวก่อน เหนื่อย <laughs> โอ้ยต้นลิงงอนเต็มเลย อยู่ไหนคะ อ๋ออยู่บ้านน้อย ไหนให้ดูบ้านน้อยสิ นู่นนะคะ บ้านน้อยสีฟ้าฟ้า บ้านน้อยคอยรักอีกแล้ว ไปทางนี้ก็กลัวติดน้ำบลูเบอรี่ก็ยังไม่ move on จากบลูเบอรี่ได้นะคะ นู่นนะคะ บ้านน้อย บ้านน้อยของพี่เหมียวเขา เปล่า หนูหาทางไปหาพี่อยู่ค่ะ เฮ้ยเราเจอถนนละ ขาลากขาปลิ้นไปหมดเลย จริงๆอะเราต้องมาทางตรงนี้นะคะ แต่ว่า ช่อลัดทางนี้มา มีไหมคะ ตอนแรกว่าจะไม่เก็บ lingon ไปแล้วเอาไปเก็บกินส้มดีกว่า
กินกับกะปิ
กินกับกะปิ
พี่ก็จะไปทำกินเหมือนกัน ดูดินี่
โอ้ย
เผ็ดนิดนึง นี่ค่ะ
แต่ว่าคราวที่แล้วที่เรามาเก็บเราไม่ได้เก็บตรงนี้นะพี่เราไปเก็บนู่นนะ ตรงนู้นนะคะ
ลิงงอนน่ะเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอมึงเนินนี่
ไม่นู่นตรงนู้นนะคะ ที่ว่าพี่โอบอกว่าจะไปปราสาทอะ <laughs> เราไปตรงนู้นเลยไหม
นี่ดูตรงนี้ก่อนฉันจะมาดูลิงงอนตรงนี้ เนี่ยปีแล้วที่เก็บไปตอนนั้นตรงนี้มันเยอะ
ไม่ใช่ตรงนี้
ไหนมาเถียง
อ๋อเถียง <laughs> ไม่ได้ด้วยนะ
เถียงไม่ได้ อย่ามาเถียง
<laughs> กระหึ่มใส่กระหึ่มใส่ หยับเตอ แย่ไอ้มันมาเนี่ยฮี <laughs> พอเราบทอะไรไม่ได้เราต้องพูดภาษาบ้านเรานะคะ
โอ้ยบลูเบอร์รี่ นี่ลิงงอนมึง
เป็นอย่างนี้แหละ
นี่ลิงงอนมึงเข้ามาที่นี่ นั่นน่ะ แต่ที่มันติดพื้นแม่มันก็ยัง เด็กก็ไม่เอาที่ปากหยิบแล้วก็ไปวางอ่ะ
โอ้ยเหนื่อย
บลูเบอร์รี่เนี่ยมันจะติดเนี่ยโอ้ชอบ
อะไร
โอ้มึงดูสิเม็ดน่ะ
เป็นอย่างนี้แหละนะเป็นอย่างนี้แหละนะ
มึงดูเม็ดสิ
ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ